สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นป่านะคะ เป็นต้นไม้นะคะ สวยงาม นี่ต้นไม้นี่ใหญ่นะคะ นี่เป็นธรรมชาตินะคะ สวยงามมาก ที่นี่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ วัดป่าสักค่ะ ต้นไม้ที่นี่เป็นตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ต้นไม้ที่นี่จะใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวพาชมต้นไม้นะคะ ต้นใหญ่ ๆ ก็มีนะคะ ขนาดใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ ที่นี่ธรรมชาติสวยงามจริง ๆ นะคะ ที่นี่ ต้นไม้ใหญ่ ๆ นะคะ ตูมาก็เห็นเลยนะคะ ที่นี่สวยงาม สวยงามจริง ๆ นะคะ เข้ามาในนี้แล้วเย็นร่มรื่นนะคะ เขียวขจีนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ มีทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ต้นไม้ที่นี่นะคะ นะคะ มีทุกสายพันธุ์เลยเนาะ สวยจริง ๆ นะคะ สวยจริง ๆ ต้นไม้ที่นี่ใหญ่มากนะคะ นี่เป็นวัดป่าสักนะคะ นี่ต้นไม้ใหญ่ ๆ เยอะนะคะ นี่อายุหลายปี เสียงนกก็เยอะ ไก่ก็เยอะนะคะ สวยงามจริง ๆ เข้ามาในนี้เย็นมากค่ะ เย็นจริง ๆ นะคะ มีต้นไม้ใหญ่ ๆ เยอะแยะเลยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ ต้นไม้ที่นี่นะคะ สวยงามจริง ๆ นะคะ ต้นไม้ใหญ่ ๆ เยอะแยะเลยนะคะ เข้ามาในนี้เย็นมากเลยนะคะ จะเย็น เย็นจริง ๆ นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างต้นนี้ก็ใหญ่นะคะ ต้นนี้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ แผ่กิ่งก้านสาขา เย็นนะคะ เย็นมากนะคะ สวยจริง ๆ ค่ะ เข้ามาในนี้เย็นมากนะคะ สวยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ ท่านี้นะคะ